ย่ไปบวกอะก่อนนงะนเดียกบิมึกินย่ย่ออบุกาตัวนี้บุบีบักอุสิกเตอร์นะแม่ไอเด็ลูกไปนี่อย่างมึงไอเด็กเขาไปนี่อ่างเด็กลูกเด็กลกไอบุบป้าเด็กเบุบเด็กเขาย่ปี๊ยมึงกอ่านง่ะนออะไรอะอ๋ออันนี้งูมันนี้งูแต่นี่ ใช่ใช่มันรุ่งอุ่นแม่นี่ดี่กระตก็ไมันอะไรไม่เห็นไม่มีนอน,ว,นวันที่อืมวันที่เท่าไหร่วะวันที่หก พฤศจิ 25, 2020. าาากาสองพันห้าร้อยหกสิบสามสองพันยี่สิบาโลยายเกะนะหอยอุจิให้มูยาบคือแมวเย็นนี่ฮะให้มูยาบคือแมวเย็นนี่อาลโลอาลโล ยอยยอยอ่ะไป,ไป,ไป,ไปดึงไดึงโลกหนูทำไมไม่จับหัวด้วยวะอยู่หัวมันก็เคล็ด